ทุกคนชอบเพลง Undergirl ไหมหนูชอบมาก ซ้อมแล้ว <laughs> ซ้อมแล้ว คือกำลังคิดอยู่ว่าแบบ เอายังไงกับผมข้างหน้าดีเพราะว่า เพลง46เขาแบบ เขามีหน้ามาเข้าใจไหมเขาแบบญี่ปุ่นนะ ทำทรงอะไรดี หนูชอบของ Under แล้วก็ Next Girl ก็ชอบ อยากเต้นทุกเพลงเลยแต่ว่าต้องรอดูแบบเซม ว่าจะเป็นยังไง ค่อยรอดูทรงผมหนูแล้วกันเราก็ปกติดีใช่ไหมตอนเนี้ย
โมโห
ทำไมทุกคนเป็นอย่างเงี้ย ไม่เข้าใจเลย งุนงิด
ชอบอันนี้
<laughs> เหนื่อยจัง เหนื่อยอ่ะ เหนื่อยอ่ะ <laughs> คือทำงานหนักอะเนาะช่วงเนี้ย
เออเออเออ
อ๋อ นึกออกแล้ว
เหนื่อยจังเลยช่วงนี้
เอ็มม่ามองอยู่ทำไมเอ็มม่ามอง
เอ้ยมามองแล้ว อ๋อ รู้ละว่าทำไมเอมม่ามองอะไรตะกี้เออ อุ้ย
อย่า
ผิดอันผิดอัน
ก็จะไม่ติดอันโกรธเรา
โอ๊ย แล้วกดดูก่อนว่าเขาติดอะไรย่ะ
มันผิด pattern นะ
แก้ไม่ทันเลย
มันผิด pattern อะ
โอ้ โอ้แต่จะสลับไปสลับมา
เอาแบบ โม่เหนียวเนอะ ไม่ต้องมาจับไม่ต้องมาเออนี่ไม่ยา
เน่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 
อย่ามา
โว้ย
ขี้ออกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คิดออกแล้วอ่ะ คิดออกแล้ววะ อะไรวะ
คนเยอะมาก
เกต เล่นอันนี้ให้ดูหน่อยได้ไหม
เกดเล่นถึงที่สุดแล้วอะ <laughs> อยากเห็นอะ
ดูสภาพพี่กี
เกดเล่นถึงสุดแล้ว
ถ้าขอน้องขอละ
เอ้ย
มา
ได้จริงเหรอ
ไม่ได้เข้าไลฟ์นานานานแล้วอะทุกคนนานาแบบไม่ค่อยให้เข้าไลฟ์เลยเดี๋ยวนี้
MVP อุ๊ยดูกิฟดูกิฟ
ใครพูดเอ่ยคืนไม่เดินมาเองค่ะ
อ๋อยัง
ใครก็ได
งง้
เอาให้เกดหน่อยมุกนะ
ไม่เอามุกเดียวห้ามดูห้ามดูค่อยดูตอนไม่ค่อยดูอยู่ในจอค่อยดูอยู่ในจอ
เออ สังเกตดีๆนะเดี๋ยวแพทเทิร์นผิด
นี่ <laughs> เขาฉลาดค่ะ
อ๋อพี่รู้แล้ว ว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นบ้างไงจำได้หมดเลยมันอยู่ในเซลล์สมองพี่ cerebrum อะมันเต็มข้างหน้าเลย
เรียนไปเรียนไปเรียนไป
มันถึงจัด
เฮ้ยทำไมนานาทำงี้วะแบบทำไมถึงแบบไม่ plan เวลาให้ดีทำไมต้องแบบว่าออกไปบ่ายโมงแล้วก็แบบว่า
เออ
แบบทำไมต้องแบบไปตอนเย็นรู้ไหมว่าพี่เกือบโดนทิ้งอยู่ที่คาเฟ่พี่อย่าเรียกแบบไม่ได้เลยพี่แบบอยากจะเล่า
ความจริงมาพูดด้วย
ไม่ค่ะ อันเนี้ย
<laughs> อันนี้ตัวเอง
พี่ไปเรียกรถเองค่ะงง
อันนี้พี่เองไม่เกี่ยว
เหลือคนสุดท้ายป่ะ
คือพี่แบบคือพี่งงมากคือพี่แบบพี่ทำตัวเองอะพี่ไม่ได้ตั้งใจคือพี่แบบเกือบคือพี่เป็นแม่ที่ไม่ดีพี่เกือบดูแลน้องแชมไม่ได้พี่แบบแย่มาก คือพี่แบบไม่ได้แบบ
โอ้
เล่นโคตรถึงอ่ะ
คือพี่แบบไม่รู้ทำไงแล้ว
โอ้
มึงดูมึงให้ตายเออ
ปีหน้านี่
เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่
น่าจะเอาเรื่องงานการ
หนึ่งสองสาม หนึ่งได้แค่นี้แหละ เออ
ปีนี้ได้วิ่งแล้วปีหน้า
ปีหน้า
ลีดมือพร้อม
ราศี ใช่
สแตน
ปะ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 
ว่าจะอ่านแต่ว่า
เริ่มเรียง นี่เดี๋ยวซูมให้
พอฟัง อ่ะ
ซูมให้ ตาบอดแล้ว เดี๋ยวผมจะเป็นคนใบ้ให้อันนี้ยาวมาก อันนี้ยาวมากเลยค่อยๆอ่าน ไม่รีบไม่รีบมีธรรมะทั้งวันไม่รีบ
Love
อืม
you
อืม
มากมากนะ
นี่ยาวที่สุดแล้ว
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวหาอันดีๆให้ นี่
เพราะว่าถ้าอ่านทั้งหมดก็คง
I like that
Oh my god แล้วข้างหน้าแล้วข้างหน้า คือหนูเห็นเป็นภาษาอังกฤษใช่ปะหนูก็เลย Oh my god แล้วเขาก็แล้วคำแรกก็คือ Oh my god
อ่านไหวเปล่า
Oh my god
อยากอ่าน
OMG นะ
อยากอ่านเลยป่ะ
นะมาอ่ะ แฟนคลับ
Oh my god อันไหนอันมันที่
ขอดูด้วย
congratulations โอเคไม่ถูกละ โอ้ย
Congratulations
congratulations for getting rank 23
ภาษาอังกฤษเลย ภาษาอังกฤษ
23
Yeah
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 I'm so happy for you ฉันมีความสุขกับคุณมาก I ไม่ใช่หรอ I know you are very happy too ฉันก็รู้ว่าคุณก็มีความสุขเหมือนกัน Your popularity rose so much this year แปลไม่ออกละ Wishing you get more popular
Next year.
and next year. I believe that you can do it. I already knew
New
during you debut
Debut.
that you can reach เหรอ reach you
You are
dream your dream and I'm so
glad
glad that I supporter you from the support <laughs> then you from the beginning looking
Support forward
forward to seeing you blossom
Blossom
more. Yeah
สำเนียงมีพีซ
มันยังไม่ตีหรอกแล้ว ชอบใบนี้ที่สุดได้ฝึกอังกฤษ
เก่งมาก
อุ้ยอันนี้มีความหมายดีมาก ความหมายดีมาก
ห้องห้องบรูปักปังอูวอน ที่จริงมีทิชชู่ไหม
ไม่ใช่หรอ มีแต่ ขยะ โอ้ยอย่าติดไปนั่นแหละ
ไม่ใช่
อ๋อ อุ้ยน้ำตาเป็นเม็ดเลยอ่ะ ไหลเป็นเม็ดเลย คือว่า
นี่แค่โอ้ยแต่ว่า
ตอนนั้นอะที่จะเคย recap อะแต่พูดผิดเป็นพูดว่า refund
ใคร จริงเหรอ
ตอนที่แกไปทำงานกรุงเทพอะ
คนเรา มันก็ผิดพลาดกันได้ แต่ว่าเป็นปีที่ดีนะเป็นปีที่ดีเพราะว่าเราได้เดบิวต์นะคะปีนี้
อ๋อเราเดบิวต์ปีนี้นี่เนาะใช่ มันนึกว่าแบบผ่านไปแล้วแบบนาน
เดือนไหนนะเมษาปะ
เมษา
ใช่เดบิวต์เมษานะคะ
วันที่ 4เลยปะ4 เมษา
ถ้าปีหน้าเมษาแล้วก็ครบปีดึงแล้วนะคะที่ได้เดบิวต์ เร็วมากแล้วปีนี้ก็ได้ทำอะไรเยอะแยะมากมายกับกองเชื่อว่าปีหน้าก็ได้ทำเยอะกว่านี้แน่นอนค่ะ
อันนี้คืออะไร
เตรียมนะคะ money you know เตรียม money ของคุณให้ดีกำไว้ดีๆนะคะอุ้ย2 เมษาเขายังจำได้เลย
สอง
เราเป็นใครอะ
แกฉันบอกว่า4 เมษายน
ไม่รู้อะฉันก็ไม่เถียงด้วยนะว่าฉัน
อ๋อรุ่น 2เนี่ยเขาบอกรุ่น2เดบิวต์วันที่2 เมษาเออ มันจำไม่ได้อะ
เดบิวต์2 เมษา
เดทำไมเดบิวต์อ่ะ
ก็พี่พูดเดบิวต์พี่อ่าน
อย่าดิ
นาเก่งมากขอบคุณค่ะ
นี่ จะมีโอกาสมี stage วันเกิดเนี่ย
ต้องดูก่อนว่าเราจะมีโอกาสได้มี stage วันเกิดไหมเพราะว่าไม่รู้ว่างานจะชนกันไหมหรือเปล่า
แบบ เตรียมเพลงเนี้ยหมกปก นานา center
ไม่พี่จริง center ไม
เอาสีอะไรจองสีอะไร
่ ขอเป็นคนที่สองก็ได้แต่ไม่เป็นที่หนึ่งเพราะว่าคนเนี้ย เขาจะแย่งซีนค่ะให้เป็น center ไปเลย
ยังไม่รู้เลยว่าจะได้มีไหม
แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีไหมเดี๋ยวจะรอดูก่อนนะคะเสียงเป็นไรเนี่ย
จะเนอะทำไมอ่ะ
stage วันเกิดมีนาจิกกี้ไหม โคโคนัทอังกอร์
ถ้าไม่ติดลิขสิทธิ์ก็ไม่ถือ I not apple I not
But I'm coconut
โก้นะ ส่งมาให้ดู
stage วันเกิดโอชิเบะต้องมาแล้ว
ไม่ได้มันไม่ใช่
โอชิเบะกับ
ของ stage เรานี่
นั่นสิโอชิเบะกับตัวเองได้ไหม
แบบใส่เสื้อครึ่งท่อนนี้เหรอ
เล่นคนเดียว ตลก ใช่
เออเหลืออันเดียวที่ยังไม่ได้ไม่เคยขึ้นอะ
อะไร
ของ unit อะ
พี่เหลืออะไร
อันทองทองอะ
อ๋อ
เหมือนกันปะ
นี่
หรือว่าเคย
เหลืออันทองทองกับ แดง
ออกกระโปรง
เป็นสองเพลงที่อยากขึ้นที่สุดแต่ยังไม่ได้ขึ้นเลยก็เข้าใจอยู่
นี่แหละทองทอง
ว่าเราอาจจะยังไม่พร้อมเปล่าหรืออะไรอย่างนั้นดูความเหมาะสมด้วยมั้งแต่ว่าก็คิดว่ามันจะมาตอนที่
อ๋อ ตอนที่มันจะมา
มันจะมาเองแหละแต่มันมาแน่นอนแต่เป็นตอนไหนแต่คิดว่าได้เห็นต้องได้เห็นสัก
ไม่ใช่ แต่ได้เห็นแน่นอน
stage แน่นอนแต่ที่แบบมันก็จะมีคำถามหนึ่งที่พี่เกดให้ตอบก็คือ ปีหน้าอยากบอกอะไรกับตัวเองก็อยากบอกอันนั้นจริงๆนะว่าสู้ๆนะเพราะว่างานน่าจะเยอะเหมือนกัน แล้วก็ คือถ้าจะให้พูดจริงๆอ่ะคือมันนานมาก อะไรเนี่ย
มาให้กำลังใจ
<laughs> แล้วก็แบบว่านี่ก็พยายาม คือถ้าปีหน้าถ้าอยากเก่งอะไรขึ้นในด้านการงานก็อยากเก่ง skill ทุก skill เลยนะ อยากให้เก่งขึ้นทุกอย่าง แต่สิ่งที่ อยากเก่งก็เก่งขึ้นก็คือ MC ใช่รู้สึกว่ายังบกพร่อง จุดนี้อย่างมากๆเลย รู้สึก พอทำ MC ได้ไม่ดีก็รู้สึก fail มาก รู้สึกนอย นอยอ่ะ แต่ก็ตัวเองทำตัวเองเองแหละ อยากจะต้องพัฒนากว่านี้ค่ะ แล้วปากโดนจมูกพอดีเลย <laughs> แล้วก็เห็น feedback MC อยู่ก็ stage ที่ผ่านมาหนูพยายามกับ MC มาก แต่ว่าก็ยังมีบกพร่องเรื่องจังหวะในการพูดนิดนึง แต่ก็คิดว่าตัวเองพยายามเต็มที่แล้ว คิดว่ามันจะดีกว่านี้แน่นอนค่ะ <laughs> มันก็ fail อยู่ แต่ว่า เราก็เพิ่งเริ่มอะเนาะ บางคนก็ ก็ไม่ผิด แต่ไม่เป็นไร โฟกัสที่ตัวเราดีกว่า ตอน stage MC ดีจริงนะ ชอบมาก สนุก หนูพยายาม MC กับ stage นั้นมาก stage ที่ผ่านมา ใช่ แต่ว่าวันนี้รู้สึกว่าไม่มีสติเลยก็ขอโทษด้วยนะคะ ไม่ วันนี้ก็เลยแบบนาน อาจจะแบบ กำลังนอยกับตัวเองอยู่ ขอโทษนะคะ ขอโทษจริงๆ
ไม่เป็นไรไม่ต้องขอโทษพี่ แหมยิ้มแล้ว
กัดฟันค่ะ